สวัสดีค่ะพบกับเราช่องผักน้องส้มนะคะแม่แม่ตอนนี้ก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ส้มกำลังจะลงรถนะคะโอ้รีบเลยนะคะ รีบไปหาพี่เขานะคะรีบไปหาแม่โบนะคะแม่โบจอดอยู่ด้านหน้านะคะ เมื่อกี้ก็ร้องมาแล้วนะคะเขาแค่ออกหน้านิดเดียวนะคะ โอ้โหโหโห ไปทางไหนไปทางไหน โอ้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 ไปไปไปแล้วไปแล้วนะคะ โดนพ่อดุไว้นะคะ <laughs> อยากไปหาพี่แล้วร้องใหญ่เลย โดนพ่อดุแล้วนะคะ เขายังไม่เอาโซ่ขึ้นคอเลยนะคะรีบไปหาพี่แล้วนะคะ โอ้พี่มาหาเองนะคะพี่มาหาเองนะคะ โอ้คิดถึงกันมากนะคะร้องใหญ่เลยนะคะโอ้โอ้เสาเสาไฟเสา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 ไฟ เสาไฟ แตนลูกแตนออกมา โอ้ดูดีใจใหญ่เลยนะคะไอ้อ้วนเอ้ย แตนนะลูกแตน โอ้คุยกันนะคะ คิดถึงพี่มากนะคะ โอ้ยรู้อยู่ โอ้ยดีใจหลาย
ลีลาเมียงไม่ผูมึง
ดีใจหลายอ้วน นี่ก็มาถึงสิบน่าจะสิบเชือกได้อยู่นะคะสิบกว่าเชือกได้อยู่นะคะ
ต้นไหนเซี่ยวซาอยู่
อ่าเรามาพร้อมกันห้าคันนะคะห้าเชือกนะคะมีแม่โบแม่ส้มปูเป้บุญเพิ่มนะคะแล้วก็พังนุ่มนิ่มนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะคะแม่แม่โอ้ เบนเบนเบนโอ้ย
มาโบล็อกเลย
เดี๋ยวจะไม่มีที่ผูกนะคะ รีบรีบเลยนะคะมาก่อนได้ที่ผูกก่อนนะคะ ช้างสามสิบสองเชือกนะคะแม่แม่ทั้งหมดสามสิบสองเชือกนะคะ ไปกันเลยโอ้ยพี่ไม่เดินน้องก็ไม่เดินนะคะโอ้ยร้องใหญ่เลยทีนี้ โอ้ยใจขาดแน่ๆ ถ้าพี่ไม่เดิน ส้มก็ไม่เดินนะคะโอ้ยบ่นอะไรกัน อะไรจะขนาดนั้น ไปอาบน้ำพร้อมกันทุกวันนะคะ ก็ยังร้องติดเหมือนไม่เคยได้เจอกันมาเป็นอาทิตย์นะคะแม่แม่ นี่พาสาวๆหาที่พักนะคะหาที่ผูกนะคะ ก็จะมีคำหมื่นพี่ดาวนะคะขันเงิน แม่ขันเงินนะคะแล้วก็ น้ำทิพย์นะคะมาถึงก่อนนะคะ ของเราเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะคะแม่แม่ ไปแล้วนะคะ เดินตามพี่เลยนะคะ ไปแล้วสาวๆ เข้าป่าไปหาที่ผูกกันแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพังน้องส้มด้วยนะคะและทั้งในแอปแดงแล้วก็แอปฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ